เอาในเช้าผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยในเช้าผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วในเช้าผมนะซึ่งในวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสาร Minecraft Pocket Edition นั่นเองในเช้าผมในเวอร์ชัน 1.0.0 นั่นเองในเช้าผมนะฮะทางผู้พัฒนาของ Minecraft Pocket Edition นะครับผมเขาได้โพสต์ พร้อมกับรูปภาพในเช้าผมนะเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้ดูเลยในเช้าผมเป็นรูปในเช้าผมนะฮะก็เขาได้โพสต์ขึ้นว่า จะได้แตกต่างกันทั้งหมด 6 ชนิดไม้ป้ายไม้คุณลักษณะใหม่ในอนาคตนั่นเองในเช้าผมนะฮะ ก็ผมเดาได้เลยว่า0 ไม่ใช่ดิ ในเวอร์ชัน 1.0.0 ในเช้าผมนะฮะเขาจะเพิ่มป้าย 6 สีนั่นเองในเช้าผมนะเขาก็จะ ทำเป็นแบบเห็นไม้ที่มันเป็นสีเป็นสีไหมเวลาเราค้ามก็จะได้สีนั้นนั่นเองในเช้าผมนะฮะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวอยู่เหมือนกันในเช้าผมนะฮะซึ่งเขาจะอัปเดตมานะฮะ ก็ผมก็ยังไม่ค่อยฟันธงเท่าไหร่นะฮะว่าเขาจะอัปเดตมาตอนไหนในเช้าผมนะอาจจะเป็นบิวอื่นก็ได้ในเช้าผมนะฮะซึ่งผมรู้ได้ว่ามันอัปเดตมาเยอะแน่นอนนะฮะในเวอร์ชัน 1.0.0 ในเช้าผมนะฮะถ้าผมมีข่าวสารอื่นอีกนะฮะผมจะมาอัปเดตให้ ท่านผู้ชมฟังดูอีกทีหนึ่งในเช้าผมนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเช้าผมบาย